สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ ป้ายยาหลังวิ่งเสร็จนะครับ Hoka MachX รองเท้าเป็นรองเท้าที่ ก็เป็น super trainer คู่หนึ่งนะ แต่คู่นี้ไม่ได้ใส่แผ่น คาร์บอนใส่แผ่น Pebax มานะครับ แผ่น Pebax ก็จะ มีความ ตอบสนองที่นุ่มนวลกว่านะ การดีดก็จะ ไม่รุนแรงแบบรองเท้าคาร์บอนคือสบายกว่านะครับ คู่นี้มีความนุ่มนวลกว่าคู่เมื่อวานค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ในการลงเท้าถ้าท่านลงส้นมากเนี่ยอาจจะรู้สึกโคลงนะฮะถ้าลงส้นขนาดนี้แต่ผมลงแค่นี้นะครับ พอลงแค่นี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ก็มีความนุ่มนวลดี มีความกลิ้ง ไหลนะฮะคู่นี้ใช้การกลิ้งไหลทั้งทรงรองเท้าที่โค้งนะครับ และ การยุบตัวของโฟมลองสังเกตดูนะฮะ เห็นไหมครับ ด้านหน้ามันจะยุบนะฮะยุบพอยิ่งยุบก็ยิ่ง รองเท้าก็ยิ่งกระดกเร็วขึ้นอีกนะฮะส่งไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นอีก แล้วก็เป็นความฉลาดเป็นการจูนของเขานะครับต่างกับ บอสตันคือบอสตันเนี่ยจะไปเป็นก้อนกลิ้งไหลมันจะไหลนะฮะบอสตันจะไม่ค่อยกลิ้งมาก แต่ว่าการส่งเท้าจะส่งไปข้างหน้าเร็วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ยุบมากเท่าอันนี้คู่นี้จะยุบ มากกว่ามีระยะยุบมากกว่าลองสังเกตดูได้นะครับ ส่วนวันนี้ลองไปวิ่งเร็วดูลองลงหน้าเท้า ก็พบอะไรบางอย่างนะฮะลงหน้าเท้าจ๋าๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้เปลี่ยนบุคลิกไปพอสมควรจากรองเท้าที่นุ่มสบายนุ่มละมุนอย่างที่ผมบอกในครั้งแรก กลายเป็นรองเท้าที่ มั่นคงนะฮะลงข้างหน้าค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ มีแรงส่งคืนทั้งแรงเด้งของโฟมและ แรงดีดเบาๆของแผ่นนะมันจะทำให้รองเท้าค่อนข้างติดเท้าตอบสนองดีและ ลงเท้าปุ๊บมันจะยุบนิดเดียว แล้วก็ส่งแรงคืนทันทีนะครับ เท้าก็จะติดเท้ารองเท้าติดเท้าขึ้นมาค่อนข้างดีคุมง่ายนะไม่เหมือนรองเท้าคาร์บอนซึ่งจะแบบ ติดมาก แต่ก็จะทำให้เราต้องยกขาเร็วขึ้นนะฮะมันจะกลายเป็นเร่งเรานิดๆคู่นี้ก็จะไม่เร่งมากนะครับ วิ่งสนุกเลยทีเดียวสำหรับการวิ่งเร็วพอสมควรเมื่อเช้าลองประมาณเพจ5เพจ4ปลายๆนะฮะ ในการลงหน้าเท้าถือว่าวิ่งสนุก น่าจะวิ่ง tempo ได้สนุกดีทีเดียวก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ได้2ประสงค์นะฮะถ้าท่านอยากวิ่งสบายๆก้าวต่ำๆช้าๆ มันก็ให้ความนุ่มนวลแบบรองเท้า Daily Max Cushion นี่ผมว่าใกล้เคียงเลยทีเดียว ส่วนการลงหน้าก็เป็นรองเท้าที่วิ่ง tempo ได้ค่อนข้างสนุกแทนนะฮะลงแบบนี้ปุ๊บมันไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามีช่วง ช่วงยุบของเขาพอดีนะฮะแล้วก็มีช่วงนี้มันจะรับ จะเป็นช่วงที่เราวางเท้าด้านหน้าได้พอดีนะฮะลองสังเกตดู โอเคครับ ตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือก Super Trainer คู่ไหน